สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกวันหนึ่งนะครับเสาร์วันที่สามกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ พี่น้องครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกวันหนึ่งนะครับช่วงเวลาเช้าๆแบบนี้นะครับผมจะมีข่าวอยู่สองประเด็นมา เล่าให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ข่าวประเด็นที่หนึ่งนะครับการสู้รบในพื้นที่รัฐฉานเหนือนะครับทำให้พี่น้องประชาชนกว่า หนึ่งพัน คนนะครับต้องหนีการสู้รบไปอยู่ตามวัดวาต่างๆนะครับการสู้รบ กองทัพรัฐฉานใต้และกองทัพพันธมิตรรัฐฉานเหนือในจังหวัดจอกแมครับพี่น้องครับ ข่าวประเด็นที่สองนะครับ หลังจากที่ทางกองทัพกบฏมินออนไลน์นะครับก็เลยปล่อยตัวนักโทษการเมืองนะครับประมาณ สองพันสามร้อย คนนะครับเมื่อวันที่สามสิบมิถุนายนที่ผ่านมานะครับวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวของผู้ที่ ได้รับการ ปล่อยตัวนะครับออกจาก เรือนจำอินเส่งนะครับพี่น้องครับ ครับก็มาดูข่าวประเด็นที่หนึ่งกันก่อนนะครับ หลังจากที่การสู้รบกันอย่างดุเดือดในพื้นที่ อำเภอต่อสางนะครับพี่น้องอยู่ในจังหวัดจอกแมรัฐฉานภาคเหนือนะครับ การสู้รบนี้ได้เกิดขึ้น หลายวันติดต่อกันนะครับ ในพื้นที่อำเภอต่อสาง จังหวัดจอกแมนะครับรัฐฉานภาคเหนือของไทยใหญ่เรานะครับ กองทัพพันธมิตรรัฐฉานเหนือนะครับร่วมกันถึงสี่กลุ่มนะครับกองทัพ เอส พี พี กองทัพปลอง ที เอ็น แอล เอ และกองทัพ สหรัฐบานะครับและกองทัพพม่านะครับรวมกันทั้งหมดประมาณสี่กลุ่มนะครับเข้าโจมตีในพื้นที่อำเภอต่อสาง จังหวัดจอกแมครับพี่น้อง จากการสู้รบที่เกิดขึ้นวันที่ หนึ่งวันที่สองนะครับกรกฎาคมนะครับสู้รบกันอย่างดุเดือดและทำให้พี่น้องประชาชน ต้องหนีการสู้รบ กว่า หนึ่งพัน คนนะครับหนีออกจากพื้นที่มีการสู้รบนะครับนั่นก็คือในอำเภอต่อสางนะครับพี่น้องก็หนีไปอยู่ ตามวัดวาต่างๆนะครับวันนี้ก็ ยังไม่กล้ากลับบ้านนะครับเพราะว่ายังไม่ มั่นใจเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ทำให้พี่น้องประชาชนที่หนีการสู้รบนะครับก็ได้รับความ ลำบากนะครับเนื่องจาก เป็นฤดูฝนนะครับพี่น้องณเวลานี้ก็เป็นหน้าฝนด้วยนะครับมีปัญหาเรื่องเสบียงอาหารและเรื่อง เสื้อผ้านะครับพี่น้องบางคนก็ไล่เสื้อผ้าไป ผืนแล้วนะครับหรือว่าโตแล้วนะครับบางคนก็ไล่ไปบ้างนะครับแต่ก็ไม่เยอะนะครับเนื่องจากต้อง รีบหนีออกจากพื้นที่ในหมู่บ้านของตัวเองนะครับที่มีการสู้รบระหว่างกองทัพ รัฐฉานใต้และกองทัพพันธมิตรรัฐฉานเหนือนะครับเนื่องจากสงครามครั้งนี้ก็เป็นสงครามที่ใหญ่มากนะครับเนื่องจากกองทัพ พันธมิตรรัฐฉานเหนือนะครับก็ไล่รวมกันมา ถึงสี่กลุ่มนะครับก็มีกองกำลังนับพันคนครับพี่น้อง นี่แหละครับทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อำเภอต้อสาง ต้องพากันหนีออกจากหมู่บ้านของตัวเองไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า มันน่าโกนะครับ มีทางทหารพม่า มีทางทหารสหรัฐว้า ทหารปลอง ที เอ็น แอล เอ และ ทหาร เอส พี พี นะครับของลุงป่างพานะครับ ก็ทั้งหมดทั้งปวงนี้นะครับ พี่น้องก็มี จีนนะครับอยู่เบื้องหลังนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ทางเจ้าหยัดศึกนะครับ ทาง เป็นประธานสภากอบกู้รัฐฉานหรือว่า rcss นะครับ ก็เป็นผู้นำสูงสุดของกองทัพรัฐฉานใต้นะครับ ก็เคย ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวไทยใหญ่ของเรานะครับ บอกว่าการสู้รบในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือนะครับ มีผู้ที่ มีอำนาจอยู่เบื้องหลังนะครับ หรือว่ามีผู้ที่ มีอำนาจ ที่ใหญ่หลงนะครับ และต้องการให้กองทัพรัฐฉานใต้ออกจากพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือนะครับ ท่านก็บอกว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ท่านไม่ได้บอกว่าเป็น กลุ่มไหนนะครับ ก็คงเดาอะไรไม่ยากนะครับ นั่นก็คือประเทศจีนนั่นเองนะครับ ที่ ต้องการให้กองทัพรัฐฉานใต้ถอนกำลังออกจากพื้นที่รัฐฉานเหนือให้หมดนะครับ นี่ก็ ทางเจ้าหยอดศึกนะครับ ก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของสำนักข่าว ไทยใหญ่ของเรานะครับ ก็ สถา นักข่าวช่องหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ ก็ผมก็ไม่ขอบอกแล้วกันนะครับว่าเป็น ก็ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ พี่น้องก็น่าเป็นห่วงนะครับ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่อยู่นะครับ ถ้ากองกำลัง ทั้งหมดนะครับ ก็มากันถึงสี่กลุ่มนะครับ ในที่สุดก็สามารถยึด พื้นที่ใน อำเภอต้อสางนะครับ นั่นก็คือว่านปางหมักมือนะครับ หรือว่าว่านกองบองนะครับตองปะโลนะครับ ก็หลายหมู่บ้านด้วยกันนะครับ ก็ทาง กองทัพพันธมิตรรัฐฉานเหนือนะครับ ก็ยึดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็น่าเป็นห่วง พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ที่ยังไม่ หนีออกจากหมู่บ้านนะครับ พี่น้องที่หนีออกจากหมู่บ้านไปแล้วก็น่าจะไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยนะครับ แต่ก็ มีปัญหาเรื่องเสบียงอาหารและ เสื้อผ้านะครับ วันนี้ก็ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่นะครับ แม้พี่น้องประชาชน ที่อยู่ในพื้นที่รัฐฉานต่างๆ ก็พยายามที่จะ บริจาคสิ่งของนะครับ ไปช่วยเหลือพี่น้องในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนืออยู่นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้อง ในพื้นที่อำเภอต้อสางนะครับ จังหวัดจอกแมนะครับ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยกันทุกคนนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ครับพี่น้องครับก็มาดูข่าวประเด็นที่สองกันต่อนะครับ หลังจากที่ทางกองทัพกบฏมินออนไลน์นะครับได้มีความสั่งไปอย่าง เรือนจำอินเสงนะครับให้ปล่อยตัวนักโทษการเมืองประมาณ สองพันสามร้อย คนนะครับ เมื่อวานนี้นะครับวันที่สอง กรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ก็มีผู้ที่เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับผู้ที่ถูกคุม ตัวจาก การชุมนุมนะครับต่อต้าน เผด็จการทหารพม่านะครับก็ออกมาเปิดเผยว่านะครับ รถโดยสารนะครับหลายคันนะครับนำตัวนักโทษออกจากเรือนจำอินเสงนะครับของนครย่างกุ้งครับพี่น้อง ก็มีบรรดาญาติมิตรของผู้ที่ถูกคุมขังนะครับ ต่างๆนะครับร่วม มารวมกลุ่มกันนะครับยืนรออยู่ด้านนอกเรือนจำอินเสงครับตั้งแต่ ช่วงเช้า ถึงเวลา ตอนเย็นถึงเวลา ยาม ตอนดึกเลยนะครับพี่น้องก็ถือว่า มีพี่น้องประชาชนนะครับก็มารอกันเป็นจำนวนมากนะครับเพราะว่าดีใจนะครับที่ กลุ่มนักโทษการเมืองนะครับก็มีหลายสาขาอาชีพด้วยกันนะครับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชน นักศึกษานะครับหรือว่าคนหมอหรือว่า คนพยาบาลหรือว่าหน่วยงานราชการ ต่างๆนะครับคนครูก็น่าจะมีนะครับเพราะที่ผ่านมา รวมถึงศิลปินดารา หรือว่า นักร้องนะครับก็มีหลายสาขาอาชีพจริงๆนะครับที่ เมื่อวานนี้นะครับทางเรือนจำอินเสงนะครับก็ปล่อยโตนะครับแต่ก็ ถ้า ทั้งหมดนะครับน่าจะมีอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าคนนะครับที่เป็นนักโทษการเมืองที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้นะครับ แต่นี้ก็ปล่อยแค่ สองพันสามร้อย คนนะครับก็ยัง เหลืออยู่ ครึ่งหนึ่งนะครับพี่น้องก็น่าจะประมาณ เกือบ สามพัน นะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับวันนี้ก็ถือว่ายังไม่ถึงครึ่งนะครับที่ถูกปล่อยตัวออกมานะครับ จาก การที่ทาง กองทัพกบฏมินออนไลน์นะครับได้ปล่อยตัวนักโทษการเมือง เมื่อวันที่สามสิบมิถุนายนนะครับพี่น้องก็ถือว่าเป็น ข่าวดีนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับที่ได้รับอิสรภาพนะครับและได้กลับบ้านของตัวเองนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ยังมีพี่น้องประชาชนนะครับและทุกสาขาอาชีพนะครับวันนี้ก็ยังอยู่ในเรือนจำอินเซงแห่งนี้อีกจำนวนมากนะครับก็อยู่ใน นครย่างกุ้งครับพี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นนักข่าวก็มีนะครับพี่น้องก่อนหน้านี้นะครับก็มี ความผิดนะครับ ฐานที่เสนอความจริงให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้นะครับ นี่ก็กองทัพพม่าก็จับกุมไปก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่า ไม่อยากให้ พี่น้องประชาชนได้รับรู้ความจริงนะครับ และไม่อยากให้พี่น้องประชาชนทั่วโลกนะครับได้ รับรู้ความจริงที่เกิดขึ้นในประเทศพม่านั่นเองนะครับ นอกจากในนครย่างกุ้งนะครับ สถานีโทรทัศน์ของ ทหารพม่านะครับ ก็ยังรายงานการปล่อยตัวนักโทษการเมืองนะครับ ในรัฐมันเตเลและในกรุงเนปิตอครับพี่น้อง ขณะที่สื่อท้องถิ่นในพื้นที่ห่างไกลครับ รายงานปล่อยตัวนักโทษ การเมืองเช่นกันนะครับ รวมถึงในพื้นที่เมืองมิจินานะครับ รัฐ กะสินนะครับ เมืองหลวง ของรัฐกะสินนะครับ พี่น้องและเมืองลาเซียว ภาค รัฐฉานภาคเหนือของรัฐฉานของเรานะครับ ก็มีการรายงานข่าวเกี่ยวกับ ที่ทางกองทัพพม่านะครับไล่ปล่อยตัว นักโทษการเมืองนะครับ ก็หลายๆพื้นที่ด้วยกันครับพี่น้องในนครย่างกุ้งเนปิตอและ รัฐมันเตเลนะครับ ก็สามพื้นที่ด้วยกันนะครับพี่น้อง จาก ที่พี่น้องประชาชนนะครับได้ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีหลายสาขาอาชีพจริง ๆนะครับ ทางนักโทษการเมืองนักข่าวนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็ได้รับอิสรภาพ สองพันสามร้อย คนนะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับ ว่าพี่น้องที่ยัง หลงเหลืออยู่นะครับ จะได้ ออกจากเรือนจำนะครับ อีกไม่นานนี้หรือไม่นะครับ นี่ก็ต้องรอดูสถานการณ์กันต่อไปนะครับพี่น้องครับ ยังไงก็ดีนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ถือว่า ยังต้องสู้กันต่อไปนะครับตราบใดที่ทางกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ยังไม่ยอมคืนอำนาจให้กับพี่น้อง ประชาชนนะครับ ก็สู้กันต่อไป จนได้รับ ชัยชนะนะครับพี่น้องครับ จนกว่าทางกบฏมินอ่องหล่ายจะ คืนอำนาจการปกครองนะครับ ให้กับ เจ้าของพื้นที่ต่างๆนะครับ ในพื้นที่รัฐฉานรัฐกะเหรี่ยงรัฐกะสินหรือว่ารัฐ มอญรัฐต่างๆนะครับ ต้องได้รับ การปกครอง อิสระนะครับ ไม่อยากอยู่ภายใต้การนำของกองทัพกบฏมินอ่องหล่ายอีกต่อไปนะครับ นี่ก็เป็น ความหวังและเป็นความฝันของกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ต่างๆของเรานะครับ จะเป็นจริงได้หรือไม่นะครับ ก็อยู่ที่พี่น้อง ทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์นะครับ ทาง กองทัพและพี่น้องประชาชนนะครับ ต้องรวมกันเป็นหนึ่งนะครับ เราถึงจะชนะกองทัพพม่านะครับ ถ้าเราอย่างวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะครับ กองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์หลายหลายกลุ่มนะครับ ยอมรับใช้กบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ไม่นึกถึงพี่น้องประชาชนได้รับความลำบากและ เจ็ดสิบสาม ปี ที่กองทัพพม่านะครับข่มเหงรังแกพี่น้อง ประชาชนมาตลอดนะครับ ก็มี อย่างกองทัพ รัฐฉานเหนือนะครับ วันนี้ ชัดเจนนะครับ รับใช้กองทัพพม่านะครับ ก็นี้ก็น่าเศร้าใจนะครับ ไม่รู้ จะพูดยังไงให้เข้าใจนะครับ วันนี้ก็ยังรับใช้ กองทัพพม่าต่อไปนะครับ วันหน้า ถ้าไม่มีประโยชน์แล้วกองทัพพม่าคงไม่ปล่อยไว้นะครับนี่ก็ให้ระวังตัวไว้นะครับสำหรับกองทัพ เอฟ พี พี ของลุงปางพ้านะครับ วันนี้ พากองทัพพม่า พากองทัพปลอง พากองทัพสหรัฐว้านะครับ มา โจมตีกองทัพรัฐฉานใต้ของเจ้ายอดศึกนะครับ ในพื้นที่อำเภอต้อช่างจังหวัดจอกแมรัฐฉานภาคเหนือของไทยใหญ่เรานะครับ ก็ ดูสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดนะครับ พี่น้องครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ผมจะมาพูดเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีข่าวอะไรอัปเดตมาใหม่ก็ จะมาแจ้งให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้รับฟังกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ